ตอนนี้ตารางคะแนนครับอยู่อันดับที่ 7 และการแข่งขันผ่านมาครึ่งฤดูกาลแล้วนะ ไวมากๆครับผม 26 เกมไปแล้ว และมี 42 คะแนน โอกาสที่จะขึ้นอันดับ 5 อันดับ 6 นี่คือมีลุ้นพอสมควรเลย และเกมหน้าในลีกเราจะเจอกับพอร์ตสมัตแต่ก่อนจะไปลุยในลีกครับผมมีเกม FA ครับกับเฟซวูดและรายการ FA ครับผมก็อยากเข้ารอบลึกๆว่ะเพื่อที่จะมีโอกาสไปเจอทีมใหญ่ๆ อย่างแมนซิตี้เอเวอร์ตันแมนยูนับไหมนั่นแหละครับคือเป้าหมายใน FA ครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาโฟกัสเกมนี้ก่อนเลยแต่ในบ้านอีกแล้ว เวลาเห็นว่าเล่นในบ้านนี่เครียดตลอดแต่ก็อย่างหนึ่งครับผมก่อนไปลุยเกมนี้ขอคนละ1ไลค์ครับและคอมเมนต์พูดคุยถ้าใครชอบช่องของเราครับ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อมุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกัน เล่นกับทีมที่ต่ำกว่าถึง1ดิวิชั่นไม่รู้1ดิวิชั่นหรือ2ดิวิชั่น ถ้ายังชนะขาดไม่ได้กองหน้าเก็บผ้าเก็บผ่อนเลยแล้วซัดก่อนสวยแล้วคอสแน่คอสแน่อุ้ยอุ้ยเคลียร์สวยอุ้ยเดินบี้ชิด ไม่เปิดเฮ้ยต้องเข้าหน่อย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  มาแล้วแล้วอุ้ยอุ้ยบอลฉลับอุ้ย แล้วช่องนั่นไง ขยับช้าแล้วได้ครับผมขึ้นซ้ายสวยเลยคืนแล้วได้ซัดของแม็กกี้ ค่อยๆไปแต่ถ้าเล่นอย่างนี้ได้ทุกเกมก็ดีนะดูแล้วเสียบอลยาก มาแล้วด้วยโอ้ยเขายืนบล็อกต้องโต้งเลยแต่ยังได้โอเค สวย อาสาต่อคืนแล้วได้อีกทีนี่ไงเพื่อนนั่นแหละพีคแล้วด้วยขวาติดเซฟ ตามเลยตามเลยเพื่อนเดินชิดโอเคขอแน่ ยังแล้วบล็อกสวยครับผมได้แค่ทุ่มโอเค แล้วเล่นไวเลยเฮ้ยไวไปปะวะแล้วโอเคมา นี่ไงแล้วออกง่ายๆได้อยู่ได้อยู่ คอร์ดไหมไม่คอร์ดครับดึงอยู่ตรงกลางเดินหน่อย นี่ไง ไม่ง้างแล้วโอเคนิ่มๆเลย สวยละสวยละสวยแล้วโอ้โหโดนโยน โอ้ยผมคิดว่ามันจะไปเสาแรกของมันนะมันย้อนครับผมเลยกลับมาไม่ทันเฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยนั่นเขาไปโดนสีอะไรมา กูนึกว่าเลสเกา โดนง่ายไปครับผมขยับไปปิดเสาแรกแล้วโดนยิงย้อน แล้ว11ตัวจริงก็ชุดหลักด้วยไม่ rotation มึงมาเล่นหยอแหย่อย่างนี้ไม่ได้นะเสียลูกนึงน่าจะตื่นขึ้นมาบ้างแล้ว ยัดเนี่ยพลิกได้ไหมนั่นแหละแล้วกลับมา จะทำก็ทำได้ เนี่ยจังหวะง่ายๆเลยพลิกแตะแล้วปั่นเรียบร้อยแต่ทำไมไม่ทำดูดิพื้นที่คือมันมีให้เล่นเยอะมากอะ สวย นั่นแหละ ยังไงโจรตัวโจรจี้โจรสุดเส้นโจรตอกมาแล้วได้ดีดู ช่วงท้ายแล้วผมขึ้นก็ได้ครับถ้าจะขอขนาดนี้ โอ้โหกูขึ้นยังไงล่ะ สวยละ นี่ครับมาเอง มาเองแล้วแตะ แตะแล้วปั่นโค้งโค้ง ไม่ค่อยเข้าลองมีตัวสอดเห็นแล้วเห็นแล้วเดินหน่อยเดินหน่อยกลางเดินให้หน่อย อ๋อไม่เดินอย่างนี้ลากมาเรื่อยๆแล้วคอร์สออกข้าง ไม่ได้ สวยแล้วสวยแล้วโอ้โหตรงตัว กูว่ามาแน่นั่นไงแล้วนิ่มๆเลยครับผม จบครึ่งแรกไอ้กองหลังดูประมาทว่ะแล้วสวยตัวซ้ายไปแล้วยังไงมีตัวสอดแล้วแทงสวยเลยหักกลางได้ปะสวยครับผมแล้วกลางที่นั่นแหละแล้วโอ้โหมึงอ๋อจอน เอาอะไรกันวะน่ะโอ้เมื่อกี้เอายังได้อยู่ไม่เป็นไร ยังไงโอ้ first touch โอ้ยกูอันแหละเอ้า ก็แค่เนี้ย โอ้มันต้องจบตั้งแต่ตรงโจรแล้วปะวะไอ้บ้า โอ้แต่ได้โล่งๆเหมือนกันครับผมแล้วมึงจะนิ่งไปไหนอะแปรแบบกระแทกเสาในเข้าไปเลยไป2-1แล้วครับผม กองเชียร์ได้เลิกโห่บ้าง <laughs> แม่งกองเชียร์โห่2 part ติดเลยแล้วในบ้านทั้งคู่ด้วยมึงต้องคิดแล้วนะว่าพวกมึงเล่นกันยังไง เว แม็กกี้ครับผมแม็กกี้หยอดมาสวยแล้วได้ด้วยแฮตทริกไปหวดขาแม่ง ระวัง ระวังง้างสวย บีบไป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 เพื่อน เฮ้ยเล่นได้สวยแล้วนี่ไงสวย โอ้ตัวประกบดูหน่อยแม็กกี้ตัวเหนือกว่าอยู่แล้วครับผมมาแล้ว อาซาดโดนหวดจัน โอ้โหระยะนี้ เฮ้ยโอ้ยไอ้แค่พันนี้แม่งเพิ่งเริ่มหัวมายังไม่ได้ฝึกฟรีคิกแต่โอ้ยมุมนี้ไอ้แค่ฝึกมาเยอะอยู่นี่เลยผมข้ามตรงนี้แล้วซวบเลยสี่สวยสวยครับตีกันเชียงหน่อยแล้วข้ามโอ้โห เนี่ยดีเลยให้เขาวนไปวนซ้ายวนขวาครับแล้วโอ้โหมันมาได้เลยว่ะ เดินหน่อย กลางกลางแล้วเต็มมือครับโอ้โหแน่นๆ เอาสวยดิแล้วซ้ายไหมดึง เอาไม่ต้องยิงกันแล้วทีนี้พลิกนั่นแหละแล้วซ้ายได้ง้างไหมได้ง้างเดี๋ยวไม่ได้โอ้โหไอ้เฮียพวกเฮียนี่ก็ลีลาเยอะชิบหาย เขาบุกมาแล้วดูซ้ายขวาหน่อย โอเคทัน ข้างในนะข้างในนะ มาดิ คอสมาก็ตัดอ่ะนี่ไง นิ่มๆเลย โอ้โห เฮ้ยนี่ไงเห็นแล้วขวาดูครับแม่นๆผมยังลุ้นอีกลูกนึงเพื่อตัวนี้เลยครับผมแฮตทริกไปเกมหน้าจะได้เล่นต่อสวย โยกโยกซ้ายโอ้โหอย่างนี้ซัดเรียบร้อยเป็นอาซาด เล่นกันสองคนโคตรดีครับผม แล้วได้ง้างโล่งๆเลย 3-1 อย่างที่หวังแล้วจบเกมไปเลยครับผมเสียดายอย่างเดียวคือกองหน้าเราไม่ได้แฮตทริก โอ้โห บรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้เห็นมานานแค่ไหนแล้ว โอกาสจบ 16-6% ของบอล 57-43 FA ผ่านไปแล้วมาโฟกัสในลีกเกมนี้เจอกับพอร์ตสมัตอันดับที่14เฮ้ยแต่ผมขอเช็ค FA หน่อยรอบต่อไปเราจะเจอกับใครผลจับฉลากยังไม่ออกใช่ปะยังต้องรอโอ้ยกี่วันวะเนี่ยอยากรู้ครับผมแล้วก็อยากเจอทีมใหญ่ๆ Team of the Week ของ week ล่าสุด middlesbrough มีติด2คน เอ้านานจังวะ อย่าบอกนะ ว่าเกมดีมีคุณภาพอีกแล้ว <laughs> โอเคไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแทบหยุดหายใจ ลุ้นชิบหายเหมือนจะค้างอีกรอบครับผมโอเคมาแล้วนั่นแหละพลิกแล้วง้างของโจรโอ้โหโจรดึง ยังไงยกกลับไม่ได้ได้อยู่แบ็คขวาเติม สวยโจร ไม่ได้คอร์สไหม สักทางจี้สุดแล้วคืนโอ๊ยโอ้โห ช้าๆได้พาเล่มงามหรือยังไงล่ะ ดึงแล้วยัดนี่ไงโอ้โหรู้อยู่แล้วเข้ากลางข้างบนไม่แล้วยังไงพิงแล้วซัดนี่ไม่โอ้โห มันยังจ่ายอ่ะ ชิดหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยมันใส่แน่โอ้โหอย่างนี้โอ้โหกูจำรับโชว์ โอ้โหมาแล้ว อุ้ยเอาไม่ลงเอาไม่ลงแล้วโอเคได้ทุบแล้วไม่ทันโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเข้าใจหมดนะว่ามันเป็นเกมเยือนอะแต่โอ้โหอันดับตารางคะแนนนี่คนละเรื่องเลย แล้วขอสวยจัดๆปาดเข้ากลาง โอเคบีบเขาขึ้นหลังไปบีบเขาขึ้นหลังไป นั่นแหละตัดได้ด้วยบอลสวนโอ้โห กูอยากบีบจมูกให้กูตาย มึงเล่นอะไรกันเนี่ย เห็นแล้วท้อว่ะแม่งครองบอลดีนะแต่จบไม่ได้เลยโอกาสจบยังเป็นศูนย์แล้วสวยแล้วคือจะผ่าน1ชั่วโมงของเกมแล้วยังทำอะไรไม่ได้ครับยังไม่มีโอกาสง้างสักครั้งโอ้โห ใจอย่างนี้ยิงเถอะ หรือว่าสภาพสนามมีผลวะฝนมันมีตกลงมาด้วยอะแล้วจังหวะเลี้ยงก็เห็นปะมันจะมีแฉะๆกันอยู่ครับผมเคบอลดันสูงพลิกไปดิ เคลื่อนที่ต่อดิ โอเค แทงสวยเลยโจนแตะเข้าในแตะข้างในแล้ว เขาทำเขาหน่อยยิงไม่ได้ก็ยิงไกลเข้าใกล้ๆไม่ได้ก็ยิงไกลไปดิมันจะยากอะไรแล้ว ข้างหน้าเคลื่อนแล้วน่ะไม่ให้ อาสาดมาเอง เลี้ยงมึงเลี้ยงกลับบ้านอุ้ยสวยแล้ว ประตูไปนั่นไงเขารอช่องแล้วน่ะวิ่งแล้วโอ้โห vision แม่งไม่ถึงกันดูดิ เพื่อนขยับไปนานแล้วครับแต่โจรโอ้ยเอ้ยเอา อุ้ยได้อยู่ ได้อยู่โดนลุมสองโอ้ยเฮ้ยเอา ผมพยายามกดให้มันไล่เพจมันไม่ไปให้เลยอ่ะ ท้อจนไม่รู้จะท้อยังไงไอ้เหี้ยแต่ความพึงพอใจผมก็เพิ่มเอาเพิ่มเอายังได้ Man of the Match ไปอีกมึงจะอวยกูไปถึงไหนเนี่ยไอสัตว์เกมเหี้ยเนี่ย <laughs> ทำเหี้ยอะไรก็ดีไปหมดช่วงหลัง FA ครับเป็นยังไงจับฉลากหรือยังจับแล้วครับเจอเชลซีมันต้องอย่างนี้ดิวะเตะวันไหนอะเดือนหน้าครับผม part นี้เราจะจบที่เพสตันนอตเอ็น part หน้ามีเกมกับเชลซีในบ้านไปไปไปรีบจบรีบจบ <laughs> อยากดวลกับเชลซีว่ะผมว่ามันน่าจะสนุกพอสมควรเลย เอาให้เขายิงโชว์ไปสักลูกสองลูกไป กูหลุดเป็นสำรองบ้างก็ดี อุ้ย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 ระวังได้หวดอย่างนี้เก็บได้ปล่อยปล่อยปล่อยกูปล่อยกูเพื่อนสวยไอ้ตรงกลางเขามีเคลื่อนเห็นไหมนะโอ้โหหน้าเป้าเขายืนหัวโดชิบหายแล้ว สวยละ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 โอเคโอเคแล้วบล็อกอุ้ยแล้วโอ้โหกูว่าแล้ว มาเจออะไรอย่างนี้อีกแล้วเรา โอ้โหจ่อๆอย่างนี้ เซฟได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับผม อย่างน้อยนี่แหละโดนแล้วทีมเรามันจะตื่นแม่งไม่โดนยิงแม่งไม่ตื่นเว้ย สวย นี่ไง เนี่ยแล้วติดซัดติดเซฟครับผม แม็กกี้ให้อาสาพลิกขวายัง โอ้ยยังได้อยู่ โอ้ย กูจะเอาอะไรตีพวกมึงดีวะ โอ้ยแม่งกว่าจะยิงกันดูดิ ส่งไปส่งมาครับผมยิงก็ยิงติดแต่ยัง ระวังก็ดึง สวย เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย สวยละเล่นได้เล่นได้สวยโอ้โห หัวแรกตีน เดินหน่อยนี่ไงนี่ไงแล้วอุ้ยยัง แล้วโอเคโอ้ยบอลชนคาน มึงให้ของง่ายจังวะเดินหน่อยเดินเข้าไปอีกนี่ไงแล้วโอ้ยมือบน นี่ไงมีเพื่อนแล้ว สวย อ้าย จบไปดิจบเกมนี้ไปเลยอ่ะ โอ้โห ขาดขาดเกินเกินทีมเรา ดูจังหวะคอสโอเคนี่ไง แล้วสวยเลยครับทุบเอ้ยแล้วโอ้โห เฮ้ยมึงแข็งแรงจังวะ ขวาได้ไงเพื่อนสอนสวยครับผมข้างหน้าข้างหน้าไม่ให้ตรงกลางไง พลิกกลับให้ก่อนโอ้ยมึงให้ใคร กลัว เอาหน่อยดินี่แหละสวย ดึงกลับ บอลที่อะไรไม่เดินหน้าเลย สวยป่ะนี่ไงไปจอแล้วเรียบร้อยก็แค่เนี่ย มึงทำไม่เป็นกันเหรอวะ สุดท้ายก็ได้จอครับผมแล้วแปรนิ่มๆเหมือนเดิมไอ้เช่นหน้าเบอร์10นี่ตัวคลาสสิกเลยอะ จังหวะมาง่ายๆครับผมโอ้โหแล้วพื้นที่ตรงนั้นโล่งๆหรือว่าที่เขาเคาะไปเคาะมามันคือการหลอกล่อเหรอหลอกยันกูเลยนะถ้าหลอกจริงอะ เอา skill ดีก็ของบอลไป ตรงกลางเห็นปะสวยครับผมต่อโอ้โหอย่างดีอย่างดีแล้วได้ซับแล้วตีเซฟโอ้โห อันนี้ดีจริงนาทีกูมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยเกือบแตกแล้วเคียโอ้โหเฮ้ยมึงไม่เข้าบอลกันนะ ระวังเขาง้างระวังเขาง้าง กูไม่ได้ทันทุกดอกเว้ย นี่ไงโอ้โหแม่งไม่เต็มมืออีกแล้วช่วงหลังผมไม่ติดมือเลยว่ะแม่งอันตรายชิบหาย ไม่เอาไม่อยากเสมอ3แต้มมันสำคัญมากโอ้โหชิปนั่นแหละบล็อกสวยแล้วโอเคเฮ้ยเวง สวย เล่นทันไป โอ้โหออกซ้ายมันเข้ากลาง เกมดีมีคุณภาพ ขวามีเติมซ้ายมีเติมเดิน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  ตามมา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 นาทีสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะหมดแล้วนะแค่ไม่เสียก็พอ สวยครับผมแล้วเคลียร์เลย สวยจันเรียบร้อยโอ้โห2-1ครับผมของมิดเดิลสโบได้เป็น3แต้มในบ้าน นัดนี้โอกาสจบน้อยกว่าแต่ได้มาถึง2ประตูโอ้ยถูกใจครับผมแต่ตัดครึ่งแรกทิ้งได้ตัดเลยนะเอาแค่ครึ่งหลังพอผมพึงพอใจเราลดครับผม 5% แล้วก็ได้ skill point มา3 skill point เห็นมีคนอยากให้ใส่ heading เดี๋ยวเราไปจ้ำก่อนไหมโดดสูงๆก่อนเรื่องมงมันทีหลังได้ครับผมส่วนเกมต่อไปก็เจอกับอันดับ4เราขึ้นอันดับ5แล้ว โอ้แม่งเช็คทุก part 46 คะแนนครับผมห่างจากอันดับ 6 อย่างเชฟยูอยู่แค่1คะแนนแล้วก็ห่างจากพิสตันอันดับ4ถึง4คะแนนครับผม เกมนี้ต้องชนะให้ได้ถ้าชนะได้จะตัดช่องว่างเหลือแค่คะแนนเดียวมาในฐานะทีมเยือนและเป็นทีมที่อันดับสูงกว่าโอ้โห เข้าทางเราทุกข้อ ดึงรอเพื่อนไม่มีก็ง้างสิไม่มีก็ง้างสิโยกอยู่นั่นแหละโยกแล้วซัดติดบล็อก โอ้ยโยกจนเมื่อยขาพวกมึงอ่ะอุ้ยแล้ว ยังไงครับโอเคคืนได้ นี่ไง โจรไม่ยิงโจรพลิกแล้วโจรได้ซัดติดเซฟ สวยป่ะ ค่อยๆเล่นโจรได้สวย ข้างหน้านั่นแหละแล้วพลิกเข้าซ้าย พาไปเองแล้วดึงกลับแล้วโยกดึงหมุนได้อยู่พลิกเข้าซ้ายเข้าซ้ายเอ้าแล้วอย่างนี้ <laughs> จังหวะคอร์ดแมนๆได้ขึ้นด้วยแล้ว โอ้ตรงกลางโอ้ตรงกลางทำไมมันเปิดโล่งงั้นนะโอ้ยต้องเข้าหน่อยต้องเข้าหน่อยเดี๋ยวเขาง้างโอ้ยมันไม่ง้าง ถ้ามันง้างอะเสียแวบเมื่อกี้อุ้ยต้องเดินต้องเดินนี่ไงแล้วโอเคตะคุบอีกอ๋อ จังหวะอย่างเงี้ยตรงตัวผมใช้ตัวบล็อกก่อนเลยครับผมค่อยตามไปตะคุบที่หลัง นั่นแหละของบอลให้ได้นั่นแหละ หนึ่งลูกขอแค่หนึ่งลูกเว้ยที่เหลือเดี๋ยวผมทำหน้าที่ผมเองสวย แล้วได้ง้างติดบล็อกโอ้ ยังได้เตะมุม ไอ้กูจะลงกูโดนสกรีนโอ้ยคาริกก็ขยันให้กูขึ้นแล้วด้วย นี่ไงได้ซัดแล้วยังเซฟครับผมลองหน่อยลองหน่อย สวยเล่นได้นี่แหละดีมากทำให้เจ็บจะครบแล้วไป จานโอกาสสุดท้ายนะอย่ากลับ สวย พลิกใส่อ้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจอทีมอันดับ4ประมาณนี้ผมก็โอเคแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ของบอลเราดีกว่าโอกาสจบก็เยอะกว่ามันขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ตารางคะแนนแล้วก็ไล่กำลังจะขยับไปมากกว่าโซนเพย์ออฟอ่ะมันทำให้ผมจริงจังมากกว่าเดิมว่ะจากใจเฮฮาตอนนี้ตึงเปี้ยเลยครับแต่ที่ตึงมากก็คือกับไอ้พวกกองหน้าเนี่ย ไอ้เหี้ยป่วยเดินได้ ยังไง พลิกโอ้ย first touch แม่งโคตรกระจอกเลยแล้วง้างติดบล็อกอีกแล้ว โอ้กองหน้ามัน first touch แล้วมันเล่นต่อไม่ได้อะระวังหน่อยระวังตรงกลางหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามาดิสวยละสวยละแล้วโอเคโอ้ กูยืนรับนิ่มๆเลย สวย เอาหน่อยดิมึงทะลุทะลวงไปข้างหน้าหน่อยดิ เฮ้ยสวยสวยอุ้ย เกือบหลุด เฮ้ยจังหวะนี้ดี เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วแล้วโอ้โหเอาจนได้ ก็บอกแล้วเห็นไหมเห็นเขาเข้าทำกันไหม ดูจังหวะเขามาดิแล้วคอร์สโล่งๆเลย เอาดิไอ้ยักษ์ เอานี่จัดการดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยักษ์กูพังกำลังใจพ่อผมหน่อยครับช่วงนี้เจอเกมอย่างนี้ไปพ่อผมหัวร้อนตาย ดูสิว่าจะเกิดขึ้นอีกไหมไอการที่เสียประตูแล้วได้ประตูคืนเนี่ยโอ้โหได้ส่งงั้นเลย แล้ว โอ้โหโคตรดี เอาเปลี่ยนกองหน้าตอนไหนเนี่ย หาประตูตีเสมอก่อน ตอนเนี้ยโอ้ย มีเพิ่มโอเคแต่คุบอยู่ บุกไม่ได้ก็เกมรับ แล้วอุ้ย ไม่โดนใช่ไหมจุดโทษโอ้โหออกพลาด มันพลิกนั่นไงว่าแล้วเดินหน่อย เดินหน่อยอุ้ยแล้วมาบล็อกแล้วอุ้ย บุกต่อครับขึ้นซ้ายบ้างรอบนี้ แล้วยัดมาได้สะบัดแล้วตรงตัว เห็นไหมล่ะพอมันเป็นทีมแข็งๆเนี่ยมึงเอาเขาอยู่ไหมล่ะ มันเสียแล้วไม่ใช่ว่าจะได้มาตลอดนะไอ้ปล่อยกู ยังมีโอกาสอยู่ เล่นกันสองคนไม่ได้อาซาดอาซาดโอ้ยเรียบร้อย ไอ้ลูกที่เสียผมออกตัดทันปะวะ ผมรู้สึกว่า มันมีโอกาสที่ถ้าเราอ่านเกมดีกว่านี้เราอาจจะออกตัดได้ดูเปอร์เซ็นต์ของบอลดีเหนือกว่าเขาเลยอ่ะแล้วโอกาสจบก็เยอะกว่าด้วยแต่ความเฉียบคมของเกมรุกมันไม่มีผมก็ย้อนกลับมาที่จุดเดิมอ่ะคือ Player Stat Top Scorer ของเรามันไม่มีติดสักคนเลยใน Top 4เนี่ยมันก็ไม่แปลกอ่ะที่มันจบสกอร์กันไม่ได้อ่ะเพราะมันไม่ได้เฉียบคมขนาดนั้นแล้วถ้ามันแม่นจริงจบดีจริงมันก็คงขึ้นติด Top 4 Top Scorer ไปแล้วตกมาอยู่ที่7อีกแล้วเหรอเฮ้ยมันโดดขึ้นโดดลงว่ะเฮ้ยแต่มันสูสีกันมากเลยพวกโซน Play Off เนี่ยเรามีคะแนนเท่ากันอันดับ6อย่างเบอร์ลี่แต่ผลต่างประตูได้เสียเราแย่กว่าส่วนสำหรับ part นี้ครับผม ผลงานทีมจะบอกว่าแย่มันก็พูดได้ไม่เต็มปากครับเพราะก็มีเกมที่ชนะเกมที่เล่นไม่ดีแต่ก็ได้3แต้มส่วนเกมที่เล่นดีกูยังไม่เห็นสักเกมเลย อยากได้เกมที่มึงขยโยกใส่เขาจนเขาโงหัวไม่ขึ้นบ้างอะชอบขอคนละ1ไลค์ครับ แล้วคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูเบนจามินแฮงค์และเป้าหมายของเรา 100,000 Subscribe ใครยังไม่กดขอคนละ1 sub ครับผม แล้วเจอกันใหม่part หน้า สวัสดีครับ